วันนี้จะเดินทางไป สะพานมอญสังขละบุรี one day trip ไปเช้ากลับเย็น หรือกลับมืด เดี๋ยวรถกำลังมารับครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่สะพานมอญเลย ไป รถมารับตีสองใช่ไหม ตีห้า อยู่ทองผาภูมิแล้วจ้า อยู่ปั๊มเชล ทองผาภูมิ ไปกันต่อ ถึงแล้วจ้าสะพานมอญ นี่สะพานอยู่ข้างบนเนี่ยนี่สะพาน วันนี้มาจอดรถข้างล่าง มาใส่บาตรกันตอนเช้านะจ๊ะ คนยังเต็มเลย ร้านโจ๊กนั่งยอง
ขอขิงพริกไทย
โจ๊กโจ๊ก ร้อน น้ำซุปเขามีรสชาตินะ ก็คือว่าโอเคแต่ว่า กินให้รู้ นี่คือ โรตีอะไรวะเนี่ย โรตี
เราไม่ถูก
โอ้โ
จะใส่คู่ไหนแล้วแต่เออเดี๋ยว
คนอย่างเยอะบอกเลยสะพานมอญ คนอย่างเยอะ
ดีๆในโทรศัพท์
ถ่ายรูปนี้นะ
อย่าถ่ายแบบกูจะเบิดนะแม่ เออ ผมนึกว่าภูทับเบิกแถวนี้
คนอย่างเยอะ
โน่
อุดหนุนชุมชนจ้าเอาอุดหนุนชุมชนจ้า กลับเลยจ้าฝนมาพอดีเลยจ้า
แม่ไอ้คำคอนเทนต์นะ
ฝนตกจ้าฝนตก
เทนเลยนี่หว่า
เฮ้ย
ฝนตกแล้ว
กลับเลยจ้า โอ้โห
ผู้ประสบภัยผู้ประสบภัย
จากนักท่องเที่ยว ไปผู้ประสบภัย
นี่นะมาแต่เช้าเลย
นะ
มาแล้วมืดนะ
โอ้โห
ตัวเลย
กลับก่อนไม่รู้จะไปไหนต่อเดี๋ยวไปเจอกันที่ใหม่ครับ ปิ้ว ต่อกันที่ด่านเจดีย์สามองค์นะครับ นี่ศาลพระสยามเทวาธิราช นี่ นี่อยู่ในเขตประเทศไทยนะเรามาอยู่ในเขตประเทศไทยอยู่ นู่นฝั่งนู้นพมฝั่งนู้นพม่า พม่าอยู่ฝั่งนู้นจ้ะ นี่ไงเจดีย์สามองค์
เห็นเห็นภูเขา
ตอนนี้เขาห้ามเข้าออก ชั่วคราวอยู่ เดินไปเที่ยวตลาด ด่านเจดีย์สามองค์ What? โอ้ไม่ไหว
ไปดูกันเลย
ไม่เอา
ไปดู
ไม่เอา
ไป ไป
ไม่เอา
อ้อไป ไปนี่ก่อน ไปนี่ไปนี่ก่อน
ตอนนี้ก็ปิดด่านชั่วคราวครับห้ามเข้า ห้ามเข้าห้ามเข้าไปกันต่อ ช่องเขาขาด แหม โคตรร่มรื่นเลย เดี๋ยวเดินไปดู อยู่ตรงไหนไม่รู้ ช่องเขาขาด
ไม่แย่งที่
เดินลงไปช่องเขาขาด อยู่ข้างล่าง โอ้โหประวัติศาสตร์เลยไม่ลงไม่ได้ นู่นเลยอยู่ข้างล่างเลย เออใช่ ซ้ายไปยาวซ้ายไปห้าชั่วโมง นักท่องเที่ยว เชิงนิเวศ
อันนี้กรุ๊ป
ชมธรรมชาติ
ทัวร์อันนี้กรุ๊ปทัวร์
กรุ๊ปทัวร์
กรุ๊ปทัวร์
ทัวร์
ทัวร์ตลอดตลอดตลอด
นี่ไงช่องเขาขาด มันเป็นช่องเขาอะ ยอดอะ
เนี่ยช่องเขาใช่ไหม
ช่องเขาขาดที่แท้ทรู กาญจนบุรีนะจ๊ะ เส้นทางประวัติศาสตร์นะจ๊ะ อืม ธรรมชาติสดๆ
ตัวตัว